ก็มีผู้รู้บอกมาว่าแม่น้ำอโนมาไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับเราไปดูเทียบในพระไตรปิฎกได้นะครับ กรุงกบิลพัส ประตูเมืองทิศตะวันออกสิ้นระยะทาง30โยชน์ผ่าน3แคว้น อันนี้จะเป็นแคว้นโกศลแคว้นมัลละและก็แคว้นภัคคะ มาอยู่จุดนี้ครับโยม30โยชน์ตรงนี้ มีแม่น้ำอโนมานทีอยู่ตรงนี้ครับ ห่างจากชายแดนเนปาลราว20กิโลครับ มีหลักฐานยืนยันก็คือเสาอโศก2ต้นครับอยู่กลางทุ่งนาเลยครับโยม เสาใหญ่มากครับอยู่กลางทุ่งนาบนยอดเสานี้มีรูปของ สิงห์1ตัวและวัว1ตัวครับ
ทำไมถึงต้องมีสอง
สันนิษฐานว่าสิงห์เนี่ยน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะออกประกาศศาสนาคือเริ่มออกบรรพชาครับส่วนวัวเนี่ยน่าจะเป็นสัญลักษณ์ ของพระสมณโคดมครับก็คือพระเจ้าห้าพระองค์ครับนะคือขกกุสันโธโมโกนาคมโน นะโมพุทธพุทธกัสสโปครับ ทานี่ก็คือสมณโคดมยะก็คือพระศรีอริยไมตรีครับมีในพระไตรปิฎกครับเรื่องพระเจ้าห้าพระองค์ครับโยมไปหาอ่านได้วัวนี่คือสัญลักษณ์แทนนะครับปีเกิดของพระสมณโคดมนะครับหรือพุทธเจ้าของเราและก็วัวนี่แทนความหมายก็คือความที่พระองค์เนี่ยมีความอดทนที่จะภาคเพียรในการแสวงหาหนทางแห่งการหลุดพ้นครับ นี่ครับ อยู่ตรงนี้นะครับแต่ปัจจุบันนี้ยอดเสาที่เป็นวัวเป็นสิงห์นี่อยู่ที่รัฐสภาของ เดลีครับ อยู่ที่รัฐสภาและก็พิพิธภัณฑ์เมืองโกลกาตา และถัดลงมาตรงนี้นะครับแม่น้ำอโนมาเสาอโศกตรงนี้ถัดลงมาตรงนี้ก็จะเป็นโลลิยาสถูปเป็นสถูปขนาดใหญ่ซึ่งสันนิษฐานออกไปครับว่าเป็น ปิดพริวันแต่อาตมาสันนิษฐานเองว่าเป็นอนุปิยะอัมพวันเพราะว่าหลังจากที่พระองค์ออกบรรพชาแล้วครับพระองค์ก็ออกไปเสวยครับความสุขจากการบรรพชาก็น่าจะเป็นโลลิยาครับหรืออนุปิยะอัมพวันอันนี้สันนิษฐานเองนะครับอาจจะไม่ใช่ก็ได้ครับ หลังจากนั้นก็ ออกไปศึกษาครับกับครูทั้งสองท่านคืออาจารย์อาราลดาบทกับอุทกดาบทเดินทางจากจุดนี้นะครับเป็นเส้นตรงระยะทาง60โยชน์ ลงมานี่ครับ60โยชน์ก็คือราชคฤห์ครับ
นาลันทา
เลยนาทาอีกครับเป็นราชคฤห์ นี่ครับ60โยชน์ลงมาตรงนี้เป็นเส้นตรงครับนี่ ก็จะมีใครอยู่ที่นั่นก็จะมีคุรุครับเหล่าเจ้าลัทธิทั้งหลาย6ท่านครับ ก็ไปเรียนไปศึกษากับอาจารย์อุทกดาบสกับอาราลดาบสจนอาจารย์ไม่มีอะไรจะสอนครับสิ้นความรู้ครับ ก็เลยขอลาอาจารย์ไปครับเพื่อจะแสวงหาทางหลุดพ้นเพราะอาจารย์ก็ไม่รู้เหมือนกันครับอาจารย์ก็บอกไปปฏิบัติเองเลยก็เลยปลีกวิเวกครับเดินทางไปอีกครับ เดินทางไปที่ไหนครับดงคาสิริครับจุดนี้ครับมาประพฤติปฏิบัติครับตามความเชื่อที่เป็นหนทางแห่งการหลุดพ้นอยู่ที่นี่อีก6ปีครับจาก29ออกบรรพชาแล้วบำเพ็ญทุกขกิริยาอยู่ที่ดงคาสิรินอกจากการบำเพ็ญทุกขกิริยาแล้วก็ประพฤติปฏิบัติต่างๆครับหลายอย่างด้วยกันครับโยมไปอ่านได้ในหนังสือ พุทธประวัติจากพระโอษฐ์ของหลวงพ่อพุทธทาสภิกขุก็จะมีรายละเอียดครับโยมไปอ่านได้ในเล่มนี้นะครับ แล้วก็มีปัญจวัคคีย์ทั้ง5ครับมาดูแลอุปถากอยู่ที่นี่ การเวลาล่วงผ่านไปบำเพ็ญทุกขกิริยา3ประการจนในที่สุดประการที่ว่าอดอาหาร อดจนถึงขีดสุดแล้วครับโยมในพระไตรปิฎกบอกว่าเอามือแตะท้องเนี่ยสัมผัสถูกหลัง เอามือแตะหลังสัมผัสถูกหน้าท้องครับคิดดูครับโยมจะผอมขนาดไหนครับแห้งมากเลยครับผอมจนไม่มีไขมันเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกเห็นเส้นเลือดโปดปูนขึ้นมาครับ
อันนี้เราไม่ได้ไปใช่ไหม จริงๆอย่างนั้นถ้าทางการแพทย์มันเดินไม่ได้แล้วนะ
ใช่ครับก็ถึงกับเป็นลมสลบไปเลยครับตอนที่จะ ใกล้แล้วนะครับแบบถึงขีดสุดแล้วเป็นลมล้มพับไปเลยครับเดินก็ไม่ค่อยไหวครับ ก็พิจารณาว่า ถึงขีดสุดแล้วเนี่ยจะ หมดลมหายใจแล้วทำไมยังไม่ใช่หนทางสักทีก็เลยทบทวนถึงสิ่งที่ประพฤติปฏิบัติมาถึง6ปีมีสิ่งใดที่ยังไม่ได้ลองประพฤติปฏิบัติ ก็ระลึกนึกถึงตอนเด็กครับตอนที่มีอายุ7พรรษาครับไปร่วมงานพิธีแรกนาขวัญแล้วก็ได้ฝึกครับเจริญอานาปานสติจนได้ปฐมฌานครับนั่นแหละครับระลึกนึกย้อนไปครับ ก็เลย นึกว่า อันนี้คือสิ่งที่เรายังไม่ได้ประพฤติปฏิบัติคือการเจริญอานาปานสติแต่ถ้าเราจะฝึกประพฤติปฏิบัติเลยก็คงจะทำไม่ได้เพราะร่างกายนี้ไม่มีเรี่ยวแรงพอ อาหารกลับมาฉันครับก็มีนี่ครับเด็กเลี้ยงแกะเลี้ยงวัวครับเอานมมาถวายเอาอะไรมาถวายพอ ฉันเสร็จปุ๊บก็มีกำลังขึ้นมาหมดมาหน่อยหนึ่งนิดนึง ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก็เห็นครับเอ้ากลับมาเสวยอีกแล้วแสดงว่า มีความปรารถนาที่จะกลับไปครองเรือนเนี่ยคลายแล้วซึ่งความเพียรในการประพฤติปฏิบัติเราทั้งหลายอยู่ต่อไปไม่เกิดประโยชน์ไปดีกว่า ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าจึงหลีกไป อยู่ยังป่าอิสิปตนมฤคทายวันหรือสารนาถครับโยมนี่ตรงนี้ หลังจากนั้นครับ ก็ฉันครับภัตตาหารกลับมาฉันจนร่างกายมีกำลังเรี่ยวแรงวังชามากครับก็ มีกำลังมากพอแล้วก็ เกิดนิมิตขึ้นมาครับ นิมิตต่างๆครับว่าจะมี ในภายภาคหน้านี้พระองค์จะได้พบกับสิ่งต่างๆครับนิมิตก่อนที่จะตรัสรู้และพระองค์ก็ทรงออกเสด็จดำเนินจากดงคัสสิริครับมายังจุดนี้ จุดนี้ก็คือบ้านนางสุชาดา มีต้น อะไรอยู่ครับต้นอะไร ต้นไทรใช่อาชะปารานิโคต อาชะปารานิโคตอยู่หลังบ้านนางสุชาดาครับถ้าโยมไปตรงสถูปโยมมองไปก็จะเห็นสีขาวๆที่เป็นวัดครับวัดนางสุชาดาครับ ก็ไปถวายครับรับถวายภัตตาหาร ที่ได้อานิสงส์มากครับในศาสนาก็คือก่อนตรัสรู้กับก่อนปรินิพพาน ก็รับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ทรงเสด็จดำเนินมาครับยังริม แม่น้ำเนรัญชลาท่าสุปฏิฏฐะ ท่าสุปฏิฏฐะแล้วก็ ฉันข้าวมัทุปายา49ก้อน แล้วก็รับการถวายหญ้ากุศะ8กรัมครับ จากพราหมณ์ครับเสร็จแล้วก็อธิษฐานลอยถาดครับพออธิษฐานลอยถาดถาดก็ลอยทวนกระแสน้ำครับไปอยู่กึ่งกลางของแม่น้ำแล้วก็จมหายไปครับเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าการเสี่ยงสัจจะของพระองค์นี้การประพฤติปฏิบัติที่จะบำเพ็ญเพื่อ หลุดพ้นนั้นจะสำเร็จ